นั่งไปก่อนนั่งไปเลยพี่นั่งไปเลย เย้พี่ <laughs> สวย
สุดยอดสุดยอดโอ้
เยี่ยม
การสุดยอด
กับความสำเร็จ
ไปสู่กับผมเนี่ย
โอ้
ร้อย
โอ้
หกสิบ
หัวใจไม่ไม่เต้นไม่เต้นแรงกว่าเดิมเลยนะ
ข้างบนลมแรงนะ
มันไม่แรงอ่ะพี่แต่เราไม่แรงพี่ไม่แรงเลยแต่เรา
อย่างที่เรียกว่าแรงป่ะ
แต่เรานั่นเองเรามันจะโยกเยกเอง
มันโยก
ใช่เราคุมไม่แน่นเอง
ถ้าแรงมันจะโยกมากกว่านี้อีกหน่อย
ถ้าพี่คุมร่มไม่แน่นมันก็นิ่งอ่ะ
มันจะเหมือนชิงช้า
อ่า ยินดีต้อนรับนักบินคนใหม่ด้วย
ตอนรับเดี๋ยวรดน้ำก่อนพี่
มันเสียวมันเสียวใส่ป่ะ
เดี๋ยวรดน้ำก่อนเดี๋ยวรดน้ำก่อน เอาขวดน้ำเอาขวดน้ำมาให้พี่ตายก่อนพี่ตายผม
มันเป็นประเพณีอ่ะ เอาเลย
เห็นไหมดูนะดูในคลิปอยู่ก็ต้องมีรถน้ำนี่
แล้วก็ ช้างพี่เวก
เก็บวิทยุด้วย
ปลอดภัย
แม่
ตาย
จะยืนยืนไม่ได้มันแบบมัน
เราครูฝึกเราครูฝึกก่อน
นั่นแหละ
อ่า
ถ้าเล่นถ้าเล่นกับผมลังนึงนะวัน
ครั้งแรกครับ ผมก็ล้ม
อันนี้หน่อยนี่
นี้ผมได้กินลังนึงเลยนะเนี่ย
ได้กินลังแล้ว
ไม่มีใครเล่นกับผมอะ
ไม่มีเล่นแต่ก็ยืมไม่ได้เพราะกูยังสุดเลย
เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล
โอเคเอาถุงมือกันปะ ไม่ต้องไหว้กันเลยพี่ น้ำไม่เลย โอเคพี่ขอบินปลอดภัยทุกไฟนะครับ
ครับ
โอเคพี่จ่าย
ยินดีครับ ขอให้มีความสุขกับบนอากาศเรื่อยๆครับ
ครับ
ผมต้องอย่างนี้ด้วยครับนี่ครับตอนรับนักบินใหม่ครับ
พี่ช้างแล้วก็พี่เวก
ขออนุญาตครับพี่ ขับขับขี่ปลอดภัยครับผมบินสนุกสนุกครับ
แล้วก็พี่เวกไอ้บอสไม่ได้บอสบอสไม่ใช่นักบิน
เล็ก
ครับ ขอให้บินปลอดภัยทุกไฟครับ
ครับ
ครับผม เย้
มันมันเสียวตอน
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปล้มหน่อย
มันเสียวตอนตอนขึ้นทีเดียว
ว่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยมันโอเคนะตอนนี้ก็คือการเล่นแล้ว
ข้างบนดีนะครับ
จับความรู้สึก
พี่เวกมา
ข้างบนดีนะครับ
ไว้ครับ
มันต้องไม่สร้างบ้าน
พี่มางี้พี่มาหลังหลังเครื่อง
มันต้องไม่สร้าง มันต้องเลยมาอีกหน่อย
เฮ้ย อย่าง อ๋อ นึกว่าใครบินมาอีก
อ๋อแมปแมปมันพาไปทางนั้น ใช่
อีกไฟนี้ก็ได้นะวะ
เอ๊ะ โอ้ยอย่าเพิ่งพี่ใจ
เลยนี้หน่อยนึงเลย
เย็นสบายนี่ครับผม
ใจ
นี้หน่อยนะ